ก็เป็นวิถีชุมชนชาวบ้านนะครับ การประมง ประมงพื้นบ้านไหมแบบนี้เขาเรียก นั่นแน่ ไปไหนไปด้วยเลยใช่ไหมแกเนี่ย <laughs> เดินนำด้วย
อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป
สวัสดีครับเดี๋ยวป๋าพาไป คลิปนี้วันนี้ ผมมาเช็คเรตติ้งหน่อย <laughs> คืออย่างนี้ครับ อ่า วันนี้ว่าผมมีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ ที่วัดขุนสมุทรจีนที่แถวแถวปากน้ำมาไว้ไงแถวเขาเรียกปากน้ำไหมแถวแหลมฟ้าผ่าอะไรทางโซนนั้นน่ะ ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่นะครับ แล้วทีนี้ ผมเห็นว่าที่วัดเนี่ยเป็นก็เป็นแหล่งแหล่งท่องเที่ยวเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับก็ร่มรื่นดีกลางยื่นออกไปในทะเลซึ่งจริงๆเมื่อก่อนอ่ะเขาอยู่บนบกแต่น้ำทะเลมันหนุนมันสูงมัน มันมันกลายเป็นกลายเป็นกลายเป็นว่าวัดนี้อยู่กลางทะเล พอได้มีโอกาสไปสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นคือ ขยะ มีขยะลอยอยู่ใต้ใต้ใต้โบสถ์ใต้วัดอะไรเนี่ย เยอะแยะเลยขวดขยะขวดพลาสติกเศษขยะเศษกิ่งไม้เศษอะไรอย่างเงี้ย เยอะเลย ประกอบกับอย่างนี้ครับก็มีเพื่อนๆ เอฟ ซี หลายท่านนะครับมีเพื่อนๆสอบถามเข้ามาป๋า เราจัด meeting กัน เป็นเรื่องเป็นราวสักหน่อยดีไหม จะได้พบปะพูดคุยแชร์แลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนทัศนคติความคิดเห็นนู่นนี่นั่นจะได้ทำความรู้จักกันด้วย ได้แต่ดูผ่านช่องคอมเมนต์ผ่านตัวหนังสืออะไรก็ว่าไปผมก็เลยมีความคิดอย่างนี้ครับมาต่อยอดอ่าทางช่องเดี๋ยวป๋าพาไปเดี๋ยวช่องก็ไม่ได้ดังอะไรมากมายนะครับแต่ก็มีมีกลุ่มเพื่อนๆกลุ่มหนึ่งที่ ให้ความให้ความสนใจในช่องเดี๋ยวป๋าพาไปนะครับ ก็อยากจะมาเรียนเชิญอย่างนี้ครับ ออกช่อง YouTube เลย ผมมีความคิดอย่างนี้ อยากจะจัด meeting เชิญเพื่อนๆที่สะดวกเน้นที่สะดวกนะครับไม่สะดวกไม่เป็นไร เราไปทำความดีกันไหม ไปเก็บขยะที่วัดขุนสมุทรจีนกัน มีใครสนใจบ้าง ถ้ามีเพื่อนคนไหนสนใจช่วยคอมเมนต์หน่อยส่วนวันเวลาติดไว้ก่อน อยากจะเช็คก่อนว่ามีใครไปมากหรือน้อย ไม่ได้ผมไม่ได้ต้องการมารวบรวมคนแบบเป็นร้อยคนพันคนไม่ขนาดนั้นสามคนห้าคนก็ไปแล้ว แต่ก็อยากจะดูครับก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆว่าเราไปทำความดีกัน ไปเก็บขยะ ให้กับวัดขุนสมุทรจีนชื่อเต็มๆเขาชื่อขุนสมุทรทาวาสถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไปไหมเพื่อนๆไปไหม ถ้าเกิดมีเพื่อนๆสนใจเนี่ย ผมคราวก่อนที่ผมไปที่วัดขุนสมุทรจีนเนี่ยโอ้เสียงไม่ค่อยดีเลย ผมก็ได้คุยกับทางพระที่นั่นนะครับแต่ก็เป็นการแบบคุยแบบ คุยถามข้อมูลนอกรอบนะ ยังไม่ได้คุยแบบจริงจัง ทางวัดเนี่ยเขาบอกอย่างนี้ครับ ตามข้อมูลที่ได้มาคือวัดเนี่ยไม่ได้มีก็ไม่ได้มีลูกศิษย์วัดอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรื่องของการทำความสะอาดหรืออะไรเนี่ยก็จะเป็นเป็นเป็นพระที่ช่วยๆกันทำ ตามกำลังที่เหลือ อะไรประมาณนี้ผมก็เลยมองว่าเฮ้ย งั้นเดี๋ยวเราแล้วถ้าเกิดผมอยากจะ ชวนเพื่อนๆหมายถึงผมคุยกับพระนะครับพระลูกวัดที่นั่น พระเน้นว่าพระลูกวัดนะยังไม่ใช่เอาเจ้าอาวาสพอดีว่าวันนั้นไม่ไม่เจอเจ้าอาวาสผมเลยบอกว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดผมอยากจะชวนเพื่อนๆมาเก็บกวาดขยะปรับปรุงภูมิประเทศภูมิทัศน์อะไรอย่างเงี้ยได้ไหมพระท่านก็บอกว่าเฮ้ยได้นะดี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 ผมก็เลยว่าเออเฮ้ยน่าสนก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีเพื่อนๆสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปติดต่อขออนุญาตกับทางเจ้าอาวาสวัดถ้ามีเพื่อนสนใจไปด้วยเน้นว่าไม่ผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องการให้ไปเป็นร้อยคนแต่ถ้ามาร้อยคนได้ก็ก็ยินดีนะ คือกี่คนก็ได้สามคนห้าคนผมก็ไปแล้วทีนี้ค่าใช้จ่ายไม่มีออกกันเองผมออกเองเพื่อนๆที่จะมาออกกันเอง เราไปทำความดี เท่านั้นเองคำว่าออกกันเองในที่นี้คือค่าน้ำมันรถ ค่าข้าวค่าน้ำอะไรก็ว่ากันไปเผื่อมีเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับผมมองว่าเออถ้าเรานัดเจอกัน meeting ทำความดีด้วยให้เข้าท่านะไปล้างห้องน้ำให้กับวัดไปเก็บขยะที่ลอยน้ำอยู่ใต้วัด ปรับปรุง ทำความสะอาดวัดเก็บเก็บกวาดเท่าที่ทำไหวเท่าที่ทำได้มีใครสนใจไปกับผมไหม ถ้ามีคนสนใจใครสนใจ ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยแล้วเดี๋ยวผมจะได้กำหนดวันอีกทีหนึ่ง นะครับเพราะว่ายังไงก็ต้องขออนุญาตกับทางขออนุญาตกับทางวัดให้ให้เป็นทางการก่อนถ้าเกิดมีเพื่อนสนใจเดี๋ยวผมจะได้ไปดิวไปเดินเรื่องต่อแต่เท่าที่เช็คเช็คสอบถามมาจากเพื่อนๆ เอฟ ซี หลายๆหลายๆท่านเนี่ยก็ ก็ได้รับความสนใจ อยู่พอสมควรนะครับผมผมเกริ่นอย่างนี้ วันที่เราจะไปเนี่ยเดี๋ยวถ้าได้วันเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะว่าวันไหนวันที่เราจะไปเนี่ยเพื่อนๆที่สนใจจะไป ทำความสะอาดทำบุญด้วยกันเนี่ย ก็ต้องเตรียมอุปกรณ์มาด้วยนะอุปกรณ์ไม้กวาด ถุงดำถุงมือ น้ำยาล้างจาน ซันไล เขาเรียกอะไรอ่ะ คืออุปกรณ์ทำความสะอาดอ่ะ ใครมีอะไรก็หยิบมามีเยอะเอามาเผื่อเพื่อนใครไม่มีมาตัวเปล่าก็ได้ไม่เป็นไรมาช่วยกันยกช่วยกันแบก ก็ได้นะสนใจไหมนัด meeting กันเจอกันกับช่องเดี๋ยวป๋าพาไปที่วัดขุนสมุทรจีน เน้นนะคลิปนี้ออกไปเนี่ยผมยังไม่ได้คุยกับทางวัดอย่างเป็นทางการนะครับอย่างเป็นทางการแต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยถ้าได้ ถ้าได้ feedback มาจากเพื่อนๆว่ามีคนสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้ไปดีลกับทางวัดติดต่อกับทางเจ้าอาวาสให้เป็นที่เรียบร้อยกิจกรรมเนี่ยก็จะเป็นประเภทแบบไปเช้าเย็นกลับไม่ได้ค้างอะไรนะเพราะว่าการเดินทางมันก็ แถวๆพระประแดงนี่เองมันไม่ได้ไกล ไปเช้าเย็นกลับเจอกันตอนสักเจ็ดแปดโมงเช้า แล้วก็ไล่ทำความสะอาดไปเย็นๆบ่ายๆแล้วก็กลับ อาอาจจะ มีน้ำเลี้ยงมีอะไรก็ว่ากันไปแล้วเดี๋ยวว่ากันใครอยากจะเป็นสปอนเซอร์ไปเลยไปอยากจะเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะก็ได้ก็เดี๋ยวว่ากันในส่วนตรงนั้นวันนี้ขอเช็คก่อนเช็คโหวตหน่อยว่ามีเพื่อนสนใจมากน้อยขนาดไหนสนใจไปด้วยกันนะครับคอมเมนต์มาแจ้งหน่อยคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าโอเคไปไม่ไปเล็งว่าเล็งว่านะน่าจะเป็นวันวันอาทิตย์เพราะว่าหลายท่านเนี่ยทำงานประจำจะได้ตรงกับวันหยุดเล็งว่าอย่างนั้นนะครับเล็งว่าอย่างนั้นส่วนวันที่เดี๋ยวว่ากันอย่าลืมนะคอมเมนต์บอกหน่อยมีใครสนใจเพื่อนคนใดสนใจแล้วเดี๋ยวเราว่ากันขอบคุณมาก meeting ครั้งแรกอย่างเป็นทางการไปที่วัดขุนสมุทรจีนน่าจะดีนะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยครับกับช่องเดี๋ยวป๋าพาไปคลิปหน้าคราวหน้าไปรู้ไปเห็นไปเจอไปกินไปชิมไปเที่ยวที่ไหนมาถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์เดี๋ยวเก็บกลับมาเล่าให้ฟังครับวันนี้เสียงไม่ดีต้องขอโทษด้วยเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป